เราก็ไปที่แอป Over นะคะ เรากดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วกด Image นะคะ แล้วเราก็เลือกภาพที่เราต้องการจะแต่งได้เลย เลือกภาพนี้นะคะ ภาพเดิม แล้วก็เพิ่มขนาด โอเค เสร็จแล้วก็กดไปที่ Text นะคะ ข้างล่างตัว A ค่ะ ใส่ตัวอักษร อันนี้ใส่ชื่อแบรนด์ของแต่ละคนได้เลยนะคะ แต่ว่าจะใส่ Kachi Lashes แล้วก็ตัวอักษร เราจะเลือกแบบไหน สไตล์ไหน เลือกได้เลย ถ้าเป็นที่โปรนี้ต้องเสียตังค์นะคะ ถ้าแบบนี้ไม่ต้องเสียตังค์ ใช้ตัวนี้ ผมก็จะใช้แบบธรรมดาก่อน เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกด้านบนนะคะ อ่า ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วไปที่สไตล์นะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อน เลือกไปที่ Curve อ่า เสร็จแล้วเราก็ปรับ Curve ได้เลยนะคะ เลื่อนไปด้านซ้ายด้านขวาเพื่อที่เราจะปรับเห็นไหมคะ ปรับ Curve เห็นไหมคะ ถ้าเลื่อนไปด้านขวามันก็จะโค้งขึ้น ถ้าไปด้านซ้ายมันก็จะโค้งลง อ่า ได้ขนาดที่ต้องการ เสร็จแล้ว เราก็กดย่อนะคะ ใช้นิ้วสองนิ้วย่อภาพให้เล็กขนาดเล็กลงนะคะ เล็กลงให้พอดีกับดวงตา โอเค เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ อ่า เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะ วิธีแต่งภาพง่ายๆ ถ้าใครที่ทำตามไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอนะคะ แล้วก็รีกลับไปค่อยๆทำนะคะ ถ้ามีอะไรอยากให้เฟิร์นช่วยสอนวิธีแต่งภาพอะไรแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้บอกได้เลยนะคะ ถ้าเฟิร์นไม่รู้เฟิร์นก็จะไปหาวิธีมาให้ แต่ถ้าเฟิร์นรู้เฟิร์นก็จะมาทำคลิปสอนนะคะ เฟิร์นไปแล้วค่ะ